สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ตลาดหุ้นทั่วโลกช่วงนี้เนี่ยถือว่ามีความผันผวนค่อนข้างสูงนะคะ ในแต่ละวันอาจจะพูดได้ว่า สลับกันขึ้นลงเป็นฟันปลาเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น factor ต่างๆที่แวดล้อมตลาดดูเหมือนจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมาก ถูกปกคลุมไปด้วยความวิตกกังวลนะคะ ทั้งในเรื่องของการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจโลกนะคะ ในส่วนของโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของประเทศจีนนะคะ ยังคงเป็นที่จับตาอย่างต่อเนื่องนะคะ ราคาน้ำมันดิบเป็นอีกหนึ่ง factor นะคะ ที่ทำให้ที่การร่วงลงเนี่ยอันมีผลสืบเนื่องจากหลายๆด้านนะคะ ทั้งด้านกังวล demand จากทางด้านจีนที่จะชะลอลงด้วยทั้งในส่วนของ oversupply ด้วยนะคะ ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยร่วงหล่นลงไปค่อนข้างที่จะลึกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย sentiment การลงทุนช่วงนี้ต้องบอกว่าหลายๆตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยเข้าสู่ภาวะตลาดหมีนะคะ หรือว่าเป็น bear market กันหมดแล้วนะคะ บน definition ที่ร่วงลงจาก จุด peak เนี่ยมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะ ก็ มองว่าการดีดการเคลื่อนไหวของตลาดในช่วงที่อยู่ในภาวะตลาดหมีเนี่ยนักลงทุนน่าจะมีความระมัดระวังในการเทรดค่อนข้างจะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นความผันผวนในระหว่างทางอาจจะมากนะคะ แต่ว่ากรอบการ ดีดตัวหรือว่าการย่อตัวลงอาจจะไม่ได้ดูลึกมาก และก็ต้องคอยอัปเดตตัวปัจจัยต่างๆแวดล้อมที่ที่ค่อนข้างจะอิงไปในทางลบค่อนข้างเยอะนะคะ คือถ้ามีความเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ปรับลงไปลึกกว่าที่คาดนะคะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เก็งกำไรในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะคะ สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ เมื่อคืนวานก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความผันผวนค่อนข้างหนักทีเดียวนะคะ อย่างยกตัวอย่างดัชนีดาวโจนส์นะคะ ในระหว่างเวลา ชั่วโมงการเทรดเนี่ยร่วงหล่นลงไปกว่า ห้าร้อย จุดทีเดียวนะคะ แต่ว่าช่วงปิดตลาดเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ปิดลบช่วงติดลบลงนะคะ ลบเหลือเพียง สองร้อย กว่าจุดเท่านั้นนะคะ สำหรับ sentiment การลงทุนของตลาดภูมิภาคในเช้านี้เนี่ยอาจจะมีการดีดตัวนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นต้องถือว่าลงหนักกันเกือบทั่วโลกนะคะ วันนี้เช้าเช้าวันนี้ทางญี่ปุ่นหรือออสเตรเลียที่เปิดเปิดมาเนี่ยก็ค่อนข้างอิงไปในทางบวกเล็กๆนะคะ สำหรับตลาดหุ้นไทยเราเองเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อวานนี้คนที่มีอิทธิพลมากสุดนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มบัญชีบล.นะคะ ขายสุทธิออกมา สองจุดสี่ พันล้านบาท ในขณะที่กลุ่มหลักอย่างต่างชาติสถาบันซื้อสุทธิกันเพียงเล็กน้อยนะคะ ยังคงสะท้อนภาพภาวะการเก็งกำไรในระยะสั้นค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องมีความระมัดระวังกันมาก แรงเหวี่ยงอาจจะค่อนข้างเยอะนะคะ ในส่วนของ ภาพรวมเนี่ยเห็นว่ามีการเวียนกลุ่มกันเล่นนะคะ อย่างตัวที่ outperform ค่อนข้างเยอะๆเนี่ย sector ที่ outperform เยอะๆ อย่างกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มมีแรงขายทำกำไรออกมาบางส่วนนะคะ แล้วก็เข้ามาในกลุ่มของพวก underperform นะคะ อย่างเช่นเมื่อวานนี้กลุ่มสื่อสารก็ดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ เรามองว่าช่วงนี้ตลาดหุ้นเนี่ยน่าจะยังคงเทรดบนความระมัดระวังยังอยู่ในกรอบอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น ก็คงต้องอาศัยจังหวะในการทยอยสะสมหุ้นในช่วงอ่อนตัวนะคะกำหนดจุด cut loss ไว้ให้ดีนะคะก็มองแนวรับวันนี้ หนึ่งสองสามศูนย์ นะคะแล้วก็ cut loss ของเรายังวางไว้ที่เดิม หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ จุดนะคะส่วนแนวต้านวันนี้มองถ้าดีดตัวขึ้นไป หนึ่งสองห้าห้า นะคะแล้วก็ หนึ่งสองหกสาม ตามลำดับนะคะกลยุทธ์พอร์ตระยะสั้นของเรายังให้ถือพอร์ตประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ธีมท่องเที่ยวบาทอ่อนเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นธีมหลักที่เล่นได้ทั้งปีนะคะแต่ว่าก็อาจจะต้อง selective หุ้นที่เข้ามาเป็นระยะนะคะอย่างตอนนี้เราถือตัวบำรุงราษฎร์อยู่นะคะเมื่อวานย่อตัวลงมาแรงนะคะก็ยังมองน่าสนใจอยู่นะคะตัวหุ้นปันผลสูงนะคะเมื่อวานเรา take profit ตัว Advance ออกไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะรับกำไรไป หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะตอนนี้เลยปรับเพิ่มเข้ามาแทนนะคะตัวที่อาจจะเทียบเคียงกันนะคะก็คือตัว InTouch นะคะซึ่งเป็นตัวแม่นะคะราคาอาจจะไม่ยังไม่ขยับนะคะนิ่งๆขยับน้อยกว่านะคะวันนี้ให้รับเข้ามาแทน Advance ที่เรา take profit ออกไปจากพอร์ตนะคะก็ให้รับรอรับที่ห้าสิบสองบาทนะคะเพื่อรอทำกำไรแถวๆหกสิบบาทนะคะแล้วก็ตัว เอ พี อีกตัวหนึ่งที่เราค่อนข้างชอบในแง่ของหุ้น High Dividend นะคะก็ให้ถือสถานะไว้ในพอร์ตก่อนนะคะสำหรับตัว earnings นะคะเรายังคงถือตัว ที วี ที อยู่นะคะแล้วก็ตัว Selective นะคะตัว Platinum กับ Loxley ที่ซื้อเข้าไปยังถือต่อนะคะ ในส่วนของหุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะก็ ตัวเดิมนะคะ เอ ที พี สามสิบ นะคะตัวที่มีโอกาสติดเนี่ยมีปรับเพิ่มเข้ามาอีกแล้วนะคะก็จับตาดูกันให้ดีนะคะ ที เค เอ็น แอล พี เอช นะคะ เจ เอฟ อี อาร์ ไอ เน็ต นะคะ เอ ซี ดี นะคะแล้วก็ ที เอ็น พี นะคะหุ้นแม่ทุกตัวที่ติดหุ้นลูกติดตามไปด้วยนะคะสำหรับหุ้นติดชาร์ตนะคะวันนี้เนี่ยขอนำเสนอหุ้นเข้ามาสู้สองตัวนะคะตัวแรกคือ Loxley จริงๆเราแนะนำตั้งแต่เมื่อวานนะคะแต่เรากำหนดราคาซื้อ ไว้นะคะ สองบาทสามสิบสอง นะคะยังซื้อไม่ได้นะคะวันนี้ภาพตลาดเมื่อวานค่อนข้างแย่นะคะอาจจะมีย่อตัวลงหน่อยนึงนะคะเราก็ นำมาเข้าใหม่สู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเข้าซื้อ สองบาทสามสิบ เราทำกำไร สองบาทห้าสิบ ตัดขาดทุน สองบาทยี่สิบสี่ นะคะก็เป็นการเล่นตามธีมเรื่องของมติครม.นะคะวงเงิน สองหมื่น ล้านที่จะขยายโครงข่ายอินเทอร์เน็ตทั้งในแล้วก็ระหว่างประเทศนะคะ อีกตัวหนึ่งที่นำเสนอเข้ามานะคะคือ เอส วี ไอ นะคะตัวนี้เนี่ยเรามองว่าปีห้าแปดเนี่ยได้รับผลจากเงินชดเชยประกันเหตุไฟไหม้นะคะทำให้ทั้งปีคาดกำไรสุทธิโต เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ year on year นะคะคาดในปีห้าเก้าเนี่ยยอดขายจะโตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะการเข้าซื้อกิจการใหม่ในออสเตรียนะคะจะช่วยเสริมศักยภาพของบริษัทในระยะยาวนะคะแล้วก็การดำเนินงานจะฟื้นตัวได้หลังปัญหาการ ปัญหาการผลิตสิ้นสุดลงนะคะในครึ่งปีแรกของปีนี้นะคะราคาพื้นฐานปีห้าเก้า หกบาทสี่สิบนะคะให้เข้าซื้อในรอบนี้ที่ ห้าบาทหกสิบห้า นะคะรอทำกำไรที่หกบาทนะคะตัดขาดทุนที่ ห้าบาทสามสิบ อัปเดตตัวอื่นในกลุ่มหุ้นติดชาร์ตนะคะก็ สุภาลัยถือสถานะต่อนะคะ ไอ เอฟ อี ซี Short Sell อิชิตันนะคะแล้วก็ตัวรองตัวเอราวัณนะคะ รวมไปถึงตัว บี เอ ถือสถานะต่อทั้งหมดนะคะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ